คุณผู้ชมครับเรื่องต่อมาก็ต้องให้กำลังใจเช่นเดียวกันครับเมื่อ คนขับรถแบบถูกกฎหมายเข้ามาในซอยที่เขาบอกว่าเป็นวันเวย์ออกอย่างเดียวปรากฏว่าจู่ๆมีคันหนึ่งสวนทางเข้ามาแล้วบีบแตรจอดลงมาตบส่วนของกระจกรถจนกระทั่งพังเสียหายแล้วบอกว่าให้เธอถอยครับเจอแบบนี้คุณผู้ชมจะทำยังไงครับ
ตัวเองมาผิดทางนะนั่นน่ะ
เออพ่อมึงเป็นตำรวจ
<laughs> ไม่มันเมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ประเด็นก็คือลงมาถึงบอกเลยว่านี่อีกฝ่ายนะมาผิดทาง เดี๋ยวเลี้ยวให้ก็ได้ถอยไปก่อนไม่รู้เหรอไงพ่อเป็นตำรวจประโยคนี้แหละครับคนถ่ายคลิปก็เลยบอกว่างั้นเอามาลงหน่อยจะได้รู้ว่าพ่อเป็นใคร
เออ แล้วพ่ออยู่ที่ไหน
อุ้ย
จะได้มาสอนลูกด้วยว่านี่มันทางวันเวนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยจอมเทียน5ครับที่หนองปรือบางละมุงชลบุรีครับในซอยรถติดยาวเลยแหละครับเพราะชายคนดังกล่าวไม่สนใจครับคือเจ้าตัวเนี่ยขับเก๋งมา แล้วปรากฏว่าจะไปทางนั้นให้ได้ฮะ
อืม
แล้วมาต่อว่า SUV คันสีขาวคันนี้บอกว่าคุณนะครับผิดทางหลบ แล้วเจ้าตัวคนขับ SUV เจอแบบนี้เป็นผมก็ไม่ลงนะพี่โจ
ก็คือหนึ่งไม่ลงแล้วคือไม่ถอย
แ
ก็เรามาถูกจะถอยทำไม
ล้วด้านหลัง
ให้มาเจอผมนี่
<laughs> เดี๋ยวนัดมาแถวอโศกเลยนะคือด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นว่ารถมันติดยาวแล้วทุกคนก็บอกว่า มันถอยไม่ได้แล้วอะแล้วคุณมาผิดคุณนะฮะต้องถอยไปนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น30
อืม
เมษายนช่วงบ่ายครับสอบถามทางด้านคุณทานครับ
แม่นั่งตรงนี้
อายุ 52 ปีคนขับขี่เธอมากับลูกเธอบอกว่า
แม่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ตอนที่เมื่อตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
เลี้ยวมาตั้งแต่จอมเทียน 4 แล้วพอมาถึงจอมเทียน 5 ซึ่งมันเป็นวันเวย์เจอรถคันนี้ขวางทางอยู่พยายามที่จะเลี้ยวออกย้อนศรซึ่งรถเธอเนี่ยมันมีรถอื่นตามมาเยอะเลยถอยไม่ได้จริงๆสุดท้ายกลายเป็นว่าชายคนดังกล่าวลงมาลงไม้ลงมือแล้วมันไม่พอฮะคือมันเหมือนกับว่าเขามากัน2คนคือตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าคนนึงเนี่ยลงมาทำร้ายใส่เสื้อเชิ้ตลงมาเลยอ้วนๆหน่อยนะฮะแต่สักพักเพื่อนที่มาด้วยมายกมือไหว้บอกขอโทษนะพี่ขอโทษนะครับ
อืม <coughs> อืม
ขอโทษจริงๆนะครับ
นี่ไงเพื่อนต้องขอโทษ
อ่ะ ไปดูกันหน่อยฮะ
<sighs>
แต่นี้ว่าเดินมาปุ๊บคือเขาเปิดประตูปุ๊บก็บอกว่าให้เราอะถอยขึ้นแต่เราอะถอยขึ้นไม่ได้และอย่างเราถูกเพราะเรามาทางถูกอยู่แล้วคือเขาจะย้อนศร แต่ว่า มันย้อนไม่ได้เพราะรถหลังมี3คัน เขาก็เลยลงมาเขาบอกมึงจะเอาไงก็เลยมาทุบตรงนี้แต่แม่น่ะไม่ให้น้องลงมาเพราะหนึ่งในอีกคนเขามีอะไรในกระเป๋าเราไม่รู้คือเซฟน้องเขาเลยล็อกทางนี้
บางคนบอกว่าโหนี่เกิดเหตุการณ์เดียวเลยเหรอเปล่าครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ซอยจอมเทียน2ก็เกิดอีกเหตุเช่นเดียวกันครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้15นาทีครับรถเก๋งคันดังกล่าวขับเข้าไปจอดขวางที่ซอยจอมเทียน2รถกระบะขายผลไม้จะเลี้ยวซ้ายปรากฏว่า ออกไม่ได้เข้าก็ไม่ได้ครับขอให้หลบก็ไม่ยอมจนเจ้าของรถกระบะขายผลไม้เขาบอกว่าก็เลยกลายเป็นมีปากมีเสียงกันแล้วก็ถูกเตะที่รถอย่างจังพร้อมกับจำประโยคได้เลยครับนี่ฮะ พอเตะเข้าไปแบบนี้มันพูดต่อด้วยครับว่ารู้ไหม ตรูเป็นใครนี่ แล้วเดินผมไม่แน่ใจว่าอากาศร้อนเหรอครับคือติดกระดุมเสื้อไม่ครบอะโชว์พุงตลอดเวลาเลย
โอ้โฮ เออ
ไปฟังเสียงคนขายรถกระบะคนเห็นเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ที่ว่าเริ่มแรกก็คือมีรถกระบะโตโยต้าไอ้รถเก๋ง สีบอลทอง มาจอดอยู่ข้างร้านเนี่ยครับแล้วทีนี้เขาจอดนานเขาจอดของถนนไว้ แล้วทีนี้ก็ รถขายมะม่วงเข้ามาเขาจะออกเขาขอออกแต่ว่า รถคันโตโยต้าเนี่ยก็คือเขาไม่ขยับให้ ก็เลยเกิด มีปากเสียงกันที่แรกครับเกิดเสียงที่แรกก็เลย รถไอ้ผู้ชายสองคนนั้นก็เลยเริ่มทุบกระจกโวยวาย ขึ้นมาแล้วก็พูดว่ารู้จักไหมว่ากูเป็นใครประมาณนี้
นี่แหละครับเสียงจากพลเมืองดีคือเหตุการณ์นี้ที่ซอยจอมเทียน2เกิดขึ้นก่อนซอยจอมเทียน5ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บกดอารมณ์ตรงจุดนี้ไปก่อนหรือเปล่านะครับขณะที่ล่าสุดตำรวจทำงานเลยครับทันทีบอกว่าตอนนี้ยึดรถเก๋งของผู้ต้องหาได้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าฮะ ยังไม่บอกมาเป็นใคร
อืม
แล้วก็ยังไม่สามารถคุมตัวคนก่อเหตุได้แต่ติดต่อแล้ว ย้ำอีกครั้งแต่ติดต่อแล้วผู้ก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวจะมาเจรจากับผู้เสียหายนะ อยากมาขอโทษจริงๆส่วนตำรวจบอกผู้เสียหายบอกว่าฉันไม่เจรจา
เออไม่มีอะไรจะต้องเจรจาใช่ไหมครับคือถ้าเกิดว่าทำตามกฎสักอย่างเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็น one way อย่ามาอ้างว่าใครแถวนี้เขาก็ทำกันซึ่งทำผิดไงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ถูก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ